ตอนที่ 205 พายุที่กำลังจะมาถึง ลี่ WU ชวงขมวดคิ้วเล็กน้อยและพูดว่า พวกคุณเป็นใคร ฉันจะเป็นคนจัดการกับเด็กคนนั้นเอง พวกคุณไม่มีความคิดเกี่ยวกับความแค้นระหว่างฉันกับเขา อย่างไรก็ตามในเวลานี้มีผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆปรากฏขึ้นที่ขอบฟ้าพวกเขาทั้งหมดกำลังมุ่งหน้าไปที่หลิงยุนเซกในเวลาเดียวกันเพื่อคว้าแผนที่ที่ยังไม่สมบูรณ์เมื่อชุดเกราะป้องกันนิกายถูกเปิดใช้งานนิกายทั้งหมดก็อยู่ในสภาพที่แปลกเล็กน้อยทุกคนได้เข้าสู่สถานะของการต่อสู้แล้วผู้บุกรุกที่อยู่ที่นี่ในเวลานี้ล้วนมาจากตระกูลที่ยิ่งใหญ่ในโลกนี้แม้ว่าอีกฝ่ายจะแข็งแกร่งแต่ก็ไม่เหมือนกับว่าพวกเขาไม่เคยเห็นใครที่แข็งแกร่งหรือแข็งแกร่งกว่าพวกเขามาก่อน อะไรการป้องกันนิกายหมุนมาจากกลุ่มที่ทรงพลังในโลกแม้ว่ากองกำลังจะแข็งแกร่งจริงๆแต่ผู้บุกรุกก็ได้เห็นสมบัติมากมายของโลกแล้วที่ถูกกล่าวว่าพวกเขายังค่อนข้างสงสัยว่ากลุ่มอารักขานิกายดังกล่าวจะปรากฏในนิกายเล็กๆทั้งหมดนี้ไม่ได้อยู่ในการพิจารณาของเจียงหยีมิงสิ่งที่เขาต้องการทำคือทำลายคนเหล่านี้ให้หมดสิ้นในตอนนี้ด้วยเหตุนี้เจียงหยีมิงจึงปลดปล่อยพลังงานทางจิตวิญญาณทั้งหมดของเขาร่างกายของเขาแกว่งไปมาเล็กน้อยและเขาก็กลายเป็นภาพลวงตาทุกคนเห็นได้ว่าเขากำลังจะปล่อยการโจมตีที่ทรงพลังอย่างยิ่งในขณะที่ทุกคนกำลังคิดเช่นนั้นร่างกายของเจียงหยีมิงก็สว่างวาบและในพริบตาเขาก็แยกออกเป็นร่างโคลนนับไม่ถ้วนการแสดงออกของทุกคนในหลิงยุนเสกเปลี่ยนไปเล็กน้อยพวกเขาไม่เคยคาดหวังสิ่งนี้จากผู้นำนิกายที่ชื่อว่าเจียงหยีมิงแม้ว่าเขาจะสร้างชื่อให้กับตัวเองในทวีปแต่ตอนนี้พวกเขามาที่นี่เพื่อเผชิญหน้ากับหลิงยุนเสกและผู้นำนิกายเป็นครั้งแรกในที่สุดพวกเขาก็ตระหนักว่าผู้นำนิกายของหลิงยุนเสกนั้นคู่ควรกับชื่อของเขาแต่เขาเป็นบางสิ่งอย่างแท้จริงถ้าเขาไม่มีความแข็งแกร่งที่เป็นของเขาจริงๆมันจะเป็นเรื่องยากมากสำหรับเขาที่จะสร้างตัวเองในทวีปนี้เจียงหยีมิงไม่เร่งรีบในขณะที่เขาเผยรอยยิ้มที่ยากจะเข้าใจจากนั้นพลังงานทางจิตวิญญาณทั้งหมดที่อยู่รอบตัวเขาผสมผสานเข้ากับสวรรค์และโลก Chaos Realm ดูเหมือนจะสั่นสะเทือน 2-3 ครั้งท้ายที่สุดนี่เป็นหนึ่งในอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในโลกที่เขาได้รับจากระบบเคล็ดวิชาเคลอเลสฉียนเคออสความแข็งแกร่งของทักษะการต่อสู้นี้ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของผู้ฝึกฝนดังนั้นยิ่งผู้ฝึกฝนแข็งแกร่งมากเท่าไหร่เทคนิคก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นตัวอย่างเช่นเจียงอี้หมิงไม่เพียงแต่อยู่ขั้นกลางของอาณาจักรจุติเท่านั้นแต่เขายังได้รับยาเม็ดหุ่นยนต์ด้วยภายใต้การบัฟหลายครั้งความแข็งแกร่งของเขากลายเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งด้วยเหตุนี้ Chaos Realm ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเขาจึงค่อนข้างน่ากลัวเช่นกัน คนที่มาโจมตีไม่ใช่คนดีเนื่องจากพวกเขามาถึงหลิงยุนเสร็จพวกเขาจึงต้องทำสิ่งที่พวกเขาอยู่ที่นี่ให้เสร็จโดยธรรมชาติสำหรับพวกเขาเจียงอี้หมิงแค่ใช้อุบายต่ำต้อยเท่านั้นผู้บุกรุกไม่ได้คิดอะไรมากเกี่ยวกับเขาเลยต่อจากนี้พวกเขากวัดแกว่งอาวุธของพวกเขาทีละคนด้วยเหตุนี้ใบมีดจำนวนนับไม่ถ้วนจึงปรากฏขึ้นเหนือหลิงยุนเสกสาวกของหลิงยุนเสกต่างก็ตกตะลึงเพราะพวกเขาไม่เคยเห็นรูปแบบที่น่ากลัวเช่นนี้มาก่อนเมื่อปรมาจารย์ของพวกเขาต่อสู้กับหลี่หอวูซวงพวกเขารู้สึกกลัวมากอยู่แล้วเนื่องจากรัศมีที่น่าสะพรึงกลัวระหว่างสวรรค์และโลกแต่ตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากปรากฏตัวขึ้นจากที่ไหนเลยสาวกทั้งหมดของหลิงยุนเสกรู้สึกหวาดกลัวกับสิ่งที่ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหายใจเสียงดังแม้แต่ผู้บุกรุกเหล่านั้นก็ต้องคิดว่าพวกเขามีความสามารถที่จะรับมือกับสถานการณ์ปัจจุบันได้หรือไม่อย่างไรก็ตามเจียงหยีมิงไม่สามารถรอได้อีกต่อไปร่างกายของเขาขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและในที่สุดเขาก็กลายเป็น Chaos Buddha ที่น่าสะพรึงกลัวอีกครั้งจากนั้นเขาก็ร่าย Chaos Palm และ Chaos Finger เกือบจะพร้อมกันรอยแตกขนาดใหญ่ถูกเปิดออกระหว่างสวรรค์และโลกหลังจากนั้นพลังงานทางจิตวิญญาณจำนวนนับไม่ถ้วนหลั่งไหลออกมาจากมันราวกับว่าสาบานว่าจะบดขยี้คู่ต่อสู้ทั้งหมดที่อยู่ต่อหน้าเขาฝ่ายตรงข้ามของเจียงยีมิงค่อนข้างตกใจในขณะนี้ท้ายที่สุดพวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าผู้นำนิกายของลิงยุนเสกจะมีความแข็งแกร่งที่ทรงพลังเช่นนี้เมื่อเขาอยู่แค่ในระดับกลางของอาณาจักรจุติ อย่างไรก็ตาม จุดประสงค์ของพวกเขาในการมาที่นี่ในครั้งนี้คือการถกถวยแผนที่ที่ยังไม่สมบูรณ์จากหลิงยุนเสกดังนั้นการแสดงออกของพวกเขาจึงไม่เปลี่ยนแปลงแม้ในสถานการณ์ปัจจุบันพวกเขายังคงหัวเราะเสียงดังฮ่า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 ไม่เลวไม่เลวตามที่คาดหวังจากผู้นำนิกายคุณมีพลังบางอย่างอย่างไรก็ตามฉันขอโทษแต่ต่อหน้าพวกเราทักษะทั้งหมดของคุณเป็นเพียงทริคเล็กๆน้อยๆสีหน้าของคนที่พูดเต็มไปด้วยความเหยียดหยามท้ายที่สุดนิกายเล็กๆอย่างเจียงอี้หมิงก็อ่อนแอจนไม่สามารถต้านทานการโจมตีจากพวกเขาได้แม้แต่ครั้งเดียวในความคิดของพวกเขาเพียงแค่ขยับนิ้วของกลุ่มของพวกเขาเพียงเล็กน้อยพวกเขาสามารถกำจัดหลิงยุนเสกของเจียงหยีมิงได้อย่างสมบูรณ์ ความแข็งแกร่งคือกฎของทวีปนี้ใครก็ตามที่มีพลังมากกว่าสามารถเป็นผู้นำของโลกได้พวกเขามีผู้เชี่ยวชาญนับไม่ถ้วนในนิกายของพวกเขาที่แข็งแกร่งกว่าเจียงหยีมิง ในทางกลับกันเจียงหยีมิงไม่สนใจเลยท้ายที่สุดนี่ไม่ใช่เวลามาคิดเรื่องนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการเอาชนะผู้บุกรุกเหล่านี้ Chaos Palm และ Chaos Finger ยังคงอาละวาดระหว่างสวรรค์และโลกและกระแทกใส่ศัตรูทีละคนในขณะเดียวกันศัตรูดูเหมือนจะไม่รีบร้อนพวกเขายังคงรักษาสมดุลของร่างกายและพยายามรักษาเสถียรภาพในอากาศท้ายที่สุดการต่อสู้ใน Chaos Realm ก็เทียบเท่ากับการต่อสู้ภายใต้เงื้อมมือของผู้นำนิกายของนิกายเล็กๆที่อยู่ต่อหน้าพวกเขา พวกเขาไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่พวกเขาคุ้นเคยถ้าพวกเขาต้องสู้กันที่นี่มันคงจะเหนื่อยมากสำหรับพวกเขา อย่างไรก็ตามเจียงหยีมิงได้ละทิ้งการพิจารณาทั้งหมดและการโจมตีของเขาพุ่งไปข้างหน้าระหว่างสวรรค์และโลกการโจมตีของเขายังคงพุ่งเข้าหาฝ่ายตรงข้ามน่าเสียดายที่การฝึกฝนของฝ่ายตรงข้ามนั้นไม่ธรรมดาอย่างเห็นได้ชัดแม้ว่าพวกเขาดูเหมือนจะอยู่ในสภาพเสียใจภายใต้การโจมตีอันทรงพลังของเจียงหยีมิงแต่พวกเขาก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ถูกในสายตาของพวกเขามีวิธีที่ดีกว่าและสะดวกกว่ามากในการเอาชนะผู้นำนิกายตัวน้อยที่อยู่ต่อหน้าพวกเขา ตอนที่206ต่อสู้กับผู้เชี่ยวชาญหลายคนเพียงลำพังฉันถามว่าใครมันก็เลยเป็นแค่กลุ่มคนบ้าบิ่นคิดว่าคนอย่างคุณต้องการทำทุกอย่างที่คุณต้องการในหลิงยุนเสกของฉันฝันไปดีกว่าแม้ว่าฉันอาจไม่สามารถแข่งขันกับผู้เชี่ยวชาญระดับแนวหน้าเหล่านั้นได้แต่นิกายของฉันไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากได้อย่างแน่นอนเจียงอี้หมิงคำรามจากนั้นรูปร่างของเขาก็น่ากลัว เขากินยาฮันนิวนมานานแล้วและพลังระเบิดของเม็ดฮันนิวนทำให้เขาน่ากลัวยิ่งขึ้นนอกเหนือจากนั้นด้วยการสนับสนุนของระบบและเทคนิคการสร้างดอกบัวเขียวการฝึกฝนของเขาแข็งแกร่งกว่าผู้ฝึกฝนทั่วไปมากเมื่อเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้เจียงหยีมิงจะไม่แสดงความอ่อนแอโดยธรรมชาติร่างกายของเขาเปล่งรัศมีที่น่ารังเกียจในขณะที่เขาสาบานว่าจะกำจัดพวกน่ารังเกียจที่กล้าบุกรุกหลิงยุนเสกในสายตาของศัตรูแม้ว่าพวกเขาจะคิดว่าเจียงหยีมิงเป็นอะไรบางอย่างแต่เขาก็ยังเป็นเพียงผู้นำนิกายเล็กๆของนิกายเล็กๆสำหรับพวกเขาแล้วการเอาชนะเจ้าตัวเล็กเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องยากดังนั้นออร่ารอบตัวจึงพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะชายชราที่เป็นผู้นำเขาโบกดาบคมกริบที่เขากวัดแกว่งจากแขนเสื้อหลังจากนั้นเขาก็พึมพำบางอย่างและใบมีดที่คมกริบก็วาดเส้นจำนวนนับไม่ถ้วนบนท้องฟ้าเหนือหลิงยุนเสกจากนั้นเส้นเหล่านั้นก็พุ่งเข้าหากันเจียงยีมิงเงยหน้าขึ้นมองแผงดาบที่หนาแน่นเขาหันศีรษะไปรอบๆด้วยสีหน้าที่ค่อนข้างเคร่งขรึมตะโกนใส่เหล่าสาวกของเขาว่าพวกคุณทุกคนช่วยจัดแถวด้วยกูหลิงเฟยตอนนี้คุณอยู่ที่หนัดเซนโซเรียมแล้วคุณจะเป็นผู้นำและหลอมรวมตัวเองเข้ากับอาเรช่วยกันปกป้องลูกศิษย์คนอื่นๆด้วยนะครับคุณได้ยินฉันไหมกูหลิงเฟยพยักหน้าทันทีเมื่อได้ยินคำสั่งของเจียงยีมิงถูกเตองอเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันหากเขารีบเร่งไปช่วยอาจารย์ของเขาความช่วยเหลือของเขาจะไม่มีประโยชน์ใดๆเลยเขาจะเป็นภาระให้เจ้านายของเขาแทนในทางตรงกันข้ามถ้าเขาช่วยอาจารย์ของเขาปกป้องลูกศิษย์ของเขามันจะสามารถลดความกังวลของเจียงยีมิงได้เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ร่างของกูหลิงเฟยก็บินออกไปเขาหยุดอยู่ใน Chaos Realm และพุ่งตรงเข้าไปในแนวป้องกันของนิกายแม้ว่าโดยปกติแล้วแนวป้องกันจะใช้สำหรับความสามารถในการป้องกันที่ทรงพลังเนื่องจากมันสามารถหลอมรวมทุกสิ่งในโลกเพื่อให้คนในนิกายใช้ แต่เราต้องรู้ว่ามันไม่ใช่แค่แนวป้องกันธรรมดาเมื่อพวกเขาต้องการแนวป้องกันนิกายสามารถแสดงความแข็งแกร่งที่ทรงพลังยิ่งขึ้นกลายเป็นอาเรที่มีความสามารถในการโจมตีที่แข็งแกร่งมากสิ่งที่เจียงหยีมิงต้องการตอนนี้คือสิ่งนี้หลิงเฟยอยู่ที่หนัดเซนโซเรียมความแข็งแกร่งของแนวป้องกันนิกายถูกกำหนดโดยความแข็งแกร่งของบุคคลที่เปิดใช้งานดังนั้นด้วยกูหลิงเฟยและการเพาะปลูกหนัดเซนโซเรียมของเขาหลังจากที่เขารวมเข้ากับอาเรแล้วแนวป้องกันของนิกายจะได้รับการอัปเกรดเพื่อให้สามารถต้านทานได้การโจมตีของผู้เชี่ยวชาญด้านการกลับชาติมาเกิดสาวกท้องฟ้าเป็นพื้นที่การต่อสู้ของเจ้านายของเราเราไม่จำเป็นต้องทำสิ่งที่ไร้ประโยชน์มากเกินไปที่นั่นเราแค่ต้องอยู่ที่นี่และปล่อยให้ปรมาจารย์ของเราต่อสู้บนท้องฟ้าอย่างสงบกูหลิงเฟยคำรามด้วยเหตุนี้สาวกคนอื่นๆทั้งหมดในหลิงยุนเซกจึงเข้าใจ ร่างกายของพวกเขาสั่นเทาและทุกคนก็ถอยกลับไป ความแข็งแกร่งของเจียงหยีมิงนั้นน่ากลัวเมื่อเขาเริ่มแลกเปลี่ยนการโจมตีกับกลุ่มคนบนท้องฟ้าผู้บุกรุกมีความกลัวในดวงตาของพวกเขาหลังจากแลกเปลี่ยนท่าง่ายๆไม่กี่ท่าพวกเขาก็ได้ค้นพบว่าเจียงหยีมิงนั้นน่ากลัวเพียงใดทุกการเคลื่อนไหวของเจียงหยีมิงอาจกล่าวได้ว่าร้ายแรงกว่าครั้งสุดท้ายในทางตรงกันข้ามการโจมตีของพวกเขาแทบไม่มีประโยชน์ต่อหน้าเจียงหยีมิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาเผชิญหน้ากับ Chaos Buddha เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ผู้บุกรุกก็ขมวดคิ้วพวกเขาคิดว่าคราวนี้พวกเขาสามารถนั่งพักผ่อนในขณะที่การสู้รบดำเนินไปมีเพียงการเคลื่อนไหวเพื่อเก็บเกี่ยวผลประโยชน์หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายมีความสุขอย่างจริงจัง พวกเขาไม่เคยคาดคิดว่าสถานการณ์จะพัฒนาไปได้ถึงขนาดนี้ ไม่มีใครคาดหวังสิ่งนี้ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือผู้นำนิกายต่อหน้าพวกเขาเจียงอี้หมิงมีพลังอย่างมากถ้าพวกเขายังคงเสียเวลาที่นี่ต่อไปพวกเขาอาจจะตายที่นี่จริงๆพวกเขาทั้งหมดได้รับการบ่มเพาะมาระยะหนึ่งแล้วดังนั้นชีวิตของพวกเขาจึงค่อนข้างสำคัญสำหรับพวกเขาอย่างไรก็ตามหากพวกเขาพ่ายแพ้แม้ว่าพวกเขาจะเป็นผู้มายั่วยุมันคงเป็นเรื่องน่าอายจริงๆ จะว่าไปแล้วสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรสถานการณ์ปัจจุบันอาจกล่าวได้ว่าเป็นเรื่องของความเป็นความตายแล้วพวกเขาจะสนใจได้อย่างไรว่ามันจะน่าอายหรือไม่หลังจากนั้นอีกไม่กี่ครั้งหลายคนก็ออกจากนิกายหลิงยุนของเจียงหยีมิงคนที่ยังคงอยู่คือคนที่คิดว่าพวกเขามีพลังพิเศษพวกเขาเชื่อว่าแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ต่อแต่พวกเขาควรจะสามารถต่อสู้กับผู้นำนิกายที่ชื่อเจียงหยีมิงได้อย่างไรก็ตามในไม่ช้าพวกเขาก็ตระหนักว่าพวกเขาคิดผิดเจียงหยีมิงผู้มีเทคนิค Chaos Heart Chaos Realm Chaos Divine เทคนิคและชุดเกราะป้องกันนิกายตอนนี้แข็งแกร่งกว่าผู้เชี่ยวชาญของ Incarnation Realm สำหรับผู้เชี่ยวชาญของ Incarnation Realm หากพวกเขาต้องจากไปแบบนี้มันคงน่าอายเกินไป ดังนั้นกลุ่มผู้เชี่ยวชาญของ Incarnation Realm ในอากาศจึงโจมตีทั้งหมดครั้งนี้ไม่เพียงแต่พวกเขาทำตามแผนที่ในหลิงยุนเซกเท่านั้นแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือพวกเขาต้องรักษาศักดิ์ศรีหากเรื่องนี้แพร่ออกไปทุกคนจะรู้ว่าพวกเขามาอย่างอุกอาจเพื่อหาปัญหากับผู้นำนิกายที่อยู่เพียงขั้นกลางของอาณาจักรจุติแต่ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็วิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงหากเป็นเช่นนั้นพวกเขาจะอยู่รอดได้อย่างไรในโลกแห่งการต่อสู้หากข่าวหลุดออกไปเมื่อพวกเขาคิดถึงเรื่องนี้รัศมีของพวกเขาก็น่ากลัวอย่างผิดปกติผู้คนนับไม่ถ้วนกลับมารู้สึกตัวทันทีในเวลานี้มีผู้เชี่ยวชาญด้านการจุติมาอย่างน้อย 5-6 คนแลกเปลี่ยนการโจมตีกับเจียงหยีมิงบนท้องฟ้าเหนือหลิงยุนเซกในเวลาเดียวกันธงมีซึ่งอยู่ด้านล่างรู้สึกสับสนเล็กน้อยครั้งสุดท้ายที่พวกเขาต่อสู้กันในตระกูลชางกวนมันค่อนข้างน่าตื่นเต้นมากในบรรดาศัตรูในตอนนั้นน่าจะมีผู้เชี่ยวชาญด้านอาณาจักรจุติรวมแล้วไม่ต่ำกว่า10คนถึงกระนั้นเหตุการณ์ล่าสุดก็ผ่านไปได้ไม่นานเรื่องเลวร้ายแบบนี้จะเกิดขึ้นอีกได้อย่างไรเป็นไปได้ไหมว่าหลิงยุนเซกที่นำโดยอาจารย์ของเขานั้นโชคร้ายมากขณะที่ธงมียังคงสับสนและงุนงงอาจารย์ของเขาได้เคลื่อนไหวเพื่อตัดสิ่งต่างๆนับไม่ถ้วนระหว่างสวรรค์และโลก Key of Chaos ที่ปะทุออกมาจาก Chaos Buddha อันน่าสะพรึงกลัวนั้นเป็นสิ่งที่คนทั่วไปไม่สามารถจินตนาการได้ ออร่ารอบตัวผสมกันก่อนที่จะถูกผลักออกไปอย่างรวดเร็ว ในตอนแรกผู้บุกรุกต้องการทดสอบความแข็งแกร่งของเจียงหยีมิงเท่านั้นแต่ตอนนี้สิ่งต่างๆมาถึงแล้วพวกเขารู้อย่างเจ็บปวดว่าความแข็งแกร่งของผู้นำนิกายที่อยู่ต่อหน้าพวกเขานั้นไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนหลิงยุนเซกไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาสามารถใช้ประโยชน์ได้ง่ายเป็นผลให้ผู้คนจำนวนมากขึ้นออกจากการต่อสู้พวกเขามาเพื่อปล้นสถานที่ในขณะที่พวกเขาอยู่ที่นั่นเท่านั้นไม่จำเป็นต้องเอาชีวิตเข้าเสี่ยงตอนที่207การต่อสู้ที่บ้าคลั่งสำหรับเจียงหยีมิงและหลิงยุนเซกปัจจุบันสิ่งที่สำคัญที่สุดในขณะนี้คือการปกป้องนิกายท้ายที่สุดมีอีกหลายคนยังคงมุ่งหน้าไปที่หลิงยุนเซกในตอนนี้ทุกคนต้องการภัยสักชิ้นแต่นี่เป็นสิ่งที่เจียงหยีมิงจะไม่ยอมและไม่ต้องการเห็น สำหรับเขาแล้วเขาได้ทุ่มเททั้งชีวิตให้กับนิกายในชีวิตที่แล้วเขาไม่มีอะไรเลยและในที่สุดก็ได้รับระบบด้วยความยากลำบากอย่างยิ่งแล้วเขาจะปล่อยให้นิกายของเขาถูกคนอื่นเข้าไปยุ่งได้อย่างไรเมื่อนึกถึงสิ่งนี้เจียงหยีมิงก็รวบรวมกำลังทั้งหมดของเขาจากนั้นเขาก็ระเบิดพลังออกมาอย่างไร้ความปราณีตอนนี้ผู้บุกรุกหลายคนกลัวความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาและพวกเขารีบล่าถอย สำหรับพวกเขาความหวาดกลัวของเจียงหยีมิงมีมากกว่านั้นมากหลังจากนั้นออร่าของเจียงหยีมิงก็เฉียบคมและน่ากลัวมากอารมณ์ในดวงตาของเขาแสดงความโหดเหี้ยมจนแทบไม่มีสิ่งมีชีวิตใดรอดตราบใดที่เขาเต็มใจเขาก็สามารถทำลายทุกสิ่งในโลกนี้ได้เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เจียงอี้หมิงก็ปลดปล่อยพลังวิญญาณทั้งหมดของเขาและกระแทกมันอย่างรุนแรงไปที่ร่างของฝ่ายตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามตะลึงเล็กน้อยเกิดอะไรขึ้นบนโลกผู้นำนิกายก่อนหน้าพวกเขาอยู่ที่ระดับกลางของอาณาจักรจุติเท่านั้นจริงๆหรือถ้าเขาเป็นและสามารถใช้เทคนิคที่ทรงพลังเช่นนี้ได้เขาจะกลายเป็นหนึ่งในผู้ที่ดีที่สุดในทวีปนี้ในอนาคตอย่างแน่นอนด้วยความคิดนี้ไม่มีใครกล้าดูถูกเจียงหยีมิงอีกต่อไปพวกเขาทุ่มเทพลังงานมากขึ้นเพื่อตอบโต้การโจมตีของเจียงหยีมิงแต่สิ่งหลังยังคงไม่ขยับเขยื้อน สำหรับเขาแล้วสถานการณ์ในตอนนี้เป็นเพียงการทดสอบเล็กๆน้อยๆสำหรับเขาในวันนี้ตั้งแต่ได้รับระบบมาเขาก็ได้รับประโยชน์มากมายจากมันหลังจากได้รับประโยชน์มากมายก็ไม่น่าจะยากเกินไปสำหรับเขาที่จะแก้ปัญหานี้ด้วยเหตุนี้ออร่ารอบตัวของเจียงหยีมิงจึงพุ่งสูงขึ้นและรุนแรงขึ้นกว่าเดิม ในเวลาไม่กี่นาทีรัศมีแห่งความเป็นศัตรูที่ไม่มีวันหมดสิ้นระหว่างสวรรค์และปฐพีได้ผสมรวมกันและพุ่งเข้าใส่คู่ต่อสู้อย่างรุนแรงในสายตาของเจียงหยีมิงทุกคนดูเหมือนจะไม่สามารถต้านทานการโจมตีได้แม้แต่ครั้งเดียวสำหรับเขาสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการทำลายผู้รุกรานทั้งหมดในนิกายของเขา คือช่างเป็นคนบ้าฉันรู้ว่าสำหรับนิกายเล็กๆนี้ที่มีการดำรงอยู่ที่ทรงพลังมันก็ย่อมได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งอื่นเดิมทีข้าเพียงต้องการได้รับส่วนแบ่งในเรื่องนี้ตั้งแต่ข้าเดินผ่านไปเนื่องจากเรื่องนี้อันตรายมากฉันจะไม่เสียเวลาที่นี่อีกต่อไป ด้วยเหตุนั้นผู้คนจำนวนมากจึงออกไปในอากาศ ในเวลาเพียงไม่นานเจียงหยีมิงค้นพบว่าการโจมตีอย่างบ้าคลั่งของเขาได้ผลฝ่ายตรงข้ามต่างก็หวาดกลัวและซีดเซียวอย่างหาที่เปรียบมิได้พวกเขามองไปที่ชายหนุ่มที่น่าสะพรึงกลัวที่อยู่ข้างหน้าพวกเขาและปากของพวกเขาสั่นเล็กน้อยพูดอะไรไม่ออกพวกเขาไม่สามารถเข้าใจขอบเขตของสหายที่อยู่ต่อหน้าพวกเขาได้ร่างจำนวนมากของผู้อาวุโสวาบหวิวและหายไปพวกเขาไม่ได้วางแผนที่จะเสียเวลาในหลิงยุนเสกต่อไปท้ายที่สุดความแข็งแกร่งของผู้นำนิกายที่ชื่อเจียงหยีมิงนั้นน่ากลัวเกินไปหากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปในไม่ช้าพวกเขาจะต้องพ่ายแพ้ให้กับเขาอย่างแน่นอนผู้ที่มาโดยธรรมชาติมีแรงจูงใจซ่อนเร้นสำหรับพวกเขาแล้วคนอื่นๆไม่ได้เป็นเพื่อนร่วมทางเลย เป้าหมายของทุกคนคือการทำลายแผนที่ที่ไม่สมบูรณ์ในนิกายของเจียงหยีมิงซึ่งถูกทำเครื่องหมายด้วยสมบัติของเผ่าพันธุ์ปีศาจสำหรับเจียงหยีมิงแผนที่เป็นสิ่งที่เขาต้องปกป้องด้วยชีวิตของเขา เขาไม่สามารถปล่อยให้มันตกอยู่ในมือของอีกฝ่ายได้ง่ายๆพูดตามตรงการต่อสู้เช่นนี้ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเจียงหยีมิงเลยสำหรับเขาตราบใดที่เขาใช้ทักษะการต่อสู้ทั้งหมดอีกฝ่ายจะต้องกลัวอย่างแน่นอนเขาไม่จำเป็นต้องเสียเวลาต่อไปด้วยเหตุนี้เจียงหยีมิง จึงไม่ละความพยายามที่จะปลดปล่อยพลังงานในร่างกายของเขาแม้แต่คนที่เรียกว่าเพื่อนเก่าของโอหลิงลี่WU ชวงก็ไม่รอดภายใต้การโจมตีตามอำเภอใจของเจียงหยีมิงผู้คนนับไม่ถ้วนต่างหวาดกลัวและรีบหลบหนี อย่างไรก็ตามมันยังไม่เพียงพอสำหรับเจียงหยีมิง เขารู้ว่าหากพวกเขาได้รับอนุญาตให้อยู่ในนิกายของเขา มันจะเป็นหายนะครั้งใหญ่ ถ้าเขาต้องการจะกำจัดพวกมันทั้งหมดเขาต้องใช้ความพยายามมากยิ่งขึ้น เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เจียงหยีมิงก็ไม่ลังเลที่จะปลดปล่อยพลังงานทางจิตวิญญาณของเขาต่อไป สาวกของหลิงยุนเสกต่างก็ประหลาดใจ พวกเขาไม่เคยเห็นรูปแบบที่น่ากลัวเช่นนี้มาก่อนสิ่งนี้ทำให้พวกเขากลัวมาก หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปนิกายทั้งหมดจะได้รับผลกระทบหรือไม่ อย่างไรก็ตามเจียงหยีมิงไม่สามารถสนใจเรื่องนี้น้อยลงอีกต่อไปภายใต้การโจมตีอย่างต่อเนื่องของเขา ผู้บุกรุกจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อพวกเขาจากไปพวกเขาไม่ลืมที่จะทิ้งคำขู่ไว้ด้วยซ้ำ ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาทั้งหมดมาที่นี่เพื่อแย่งชิงสมบัติตอนนี้ไม่เพียงแต่ล้มเหลวในการได้สิ่งที่ตามมาหาเท่านั้น แต่พวกเขายังต้องหลบหนีอีกด้วยอาจทำให้เสียชื่อเสียงได้สำหรับเจียงหยีมิงเขาไม่สนใจสิ่งเหล่านี้เลยสิ่งที่คนเหล่านั้นรู้สึกหรือคิดไม่มีความหมายสำหรับเขา สิ่งที่เขาต้องการทำคือเอาชนะคนเหล่านี้ เขาต้องการทำให้ทุกคนที่โลกนิกายของเขารู้ว่าหลิงยุนเสกไม่ใช่สิ่งที่ใครๆก็สามารถทำได้เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เจียงหยีมิงมองไปที่ผู้อาวุโสที่กำลังหลบหนีอย่างเร่งรีบและทำให้ร่างกายของเขามั่นคงอย่างช้าๆจากนั้นเขาก็พ่นพลังวิญญาณออกมาอีกครั้ง หลังจากที่ไล่ผู้บุกรุกออกไปในที่สุดเจียงอี้หมิงก็หยุด ตั้งแต่ที่เขาทานยาหานิวนในตอนนี้เขายังคงสามารถควบคุมการเปลี่ยนแปลงของพลังงานทางจิตวิญญาณของเขาได้อย่างง่ายดาย ลี่ WU ชวงผู้ซึ่งเคยเป็นศัตรูกับเจียงหยีมิงในตอนนี้มองไปที่คนหลังด้วยความชื่นชมและหวาดกลัวเขาเดินไปอย่างช้าๆและพูดว่าผู้นำนิกายฉันเคยประเมินคุณต่ำไปจริงๆฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณและกลุ่มของคุณจะมีพลังกดขี่เช่นนี้มีสิ่งเดียวที่ฉันไม่เข้าใจ เขามองไปที่เจียงอี้หมิงเจียงยีมิงพูดด้วยรอยยิ้มดีมากเนื่องจากคุณเต็มใจที่จะทิ้งความบาดหมางของเราและฝั่งขวานฉันจะไม่ติดตามการกระทำผิดของคุณเนื่องจากคุณเป็นเพื่อนเก่าของลิงเจียงฮันนิกายของฉันไม่ใหญ่แต่ความแข็งแกร่งของฉันนั้นทรงพลังมากนี่คือสิ่งที่คุณสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ตอนที่208อัจฉริยะอัจฉริยะอย่างแท้จริงลี่ WU ชวงพยักหน้าทั้งหมดนี้ทำให้เขาตกใจมากเกินไปเขาไม่เคยคิดว่านิกายเล็กๆจะมีอำนาจเช่นนี้เพื่อล้มล้างทุกสิ่งที่เขารู้ ก่อนหน้านี้เขาเชื่อเสมอว่าตราบเท่าที่เขาทำงานหนักเขาสามารถบรรลุความสำเร็จที่สูงมากได้อย่างไรก็ตามต่อหน้าชายหนุ่มคนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะดูไม่เรียบร้อยเอาซะเลย พรสวรรค์ของเขาไม่เลวเลยและเขาทำงานอย่างหนักเพื่อฝึกฝนตัวเองเป็นเวลาหลายปีเพื่อให้ได้สถานะปัจจุบันแต่ก่อนหน้าชายหนุ่มคนนี้ความสำเร็จของเขาดูเหมือนไม่มีอะไรเลยลี่ WU ชวงยอมรับสิ่งนี้ได้ยาก ใครก็ตามจะพบว่ามันยากที่จะยอมรับสิ่งนี้อย่างไรก็ตามสำหรับหลี่หอหวูซวงการกระทำของชายหนุ่มตรงหน้าเขาเกินความเข้าใจของเขามากเมื่อเป็นเช่นนี้จึงไม่มีความจำเป็นที่เขาจะอยู่ในนิกายนี้อีกต่อไป ในเวลานี้ความคิดแปลกๆปรากฏขึ้นในใจของเขาอย่างช้าๆ หากชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าเขามีพลังมากขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยที่เพื่อนเก่าของเขาเต็มใจที่จะถูกคุมขังในนิกายเล็กๆแห่งนี้ ท้ายที่สุดแล้วชายหนุ่มดูเหมือนจะไม่คิดถึงออร่าที่วุ่นวายในร่างกายของหลิงเจียงฮันเพื่อนเก่าของเขาเลยแม้แต่น้อยสิ่งที่เขาต้องการคือพลังงานทางจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์แม้ว่าเทคนิคการเพาะปลูกและทักษะการต่อสู้ทั้งหมดที่ชายหนุ่มใช้จะเชื่อมโยงกับ Key of Chaos และเลือดที่ไม่บริสุทธิ์อย่างแยกไม่ออกแต่พลังงานทางจิตวิญญาณของเขาก็บริสุทธิ์มากในทวีปนี้มีผู้ฝึกฝนเพียงไม่กี่คนที่สามารถชำระล้างพลังงานทางจิตวิญญาณของตนเองได้ ยิ่งกว่านั้นเทคนิคดังกล่าวที่มีเพียงไม่กี่คนที่รู้ได้ปรากฏบนชายหนุ่มในวันนี้จริงหรือสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ลี่ WU ชวงไม่สามารถยอมรับได้อย่างแน่นอนตามความรู้ของเขามีเพียงไม่กี่คนในโลกที่สามารถใช้เทคนิคดังกล่าวได้อย่างชำนาญ ที่ถูกกล่าวว่าหากเป็นอย่างที่หลิงเจียงฮานพูดจริงๆชายหนุ่มคนนี้ใช้เวลาเพียงช่วงสั้นๆในการพัฒนา Key of Chaos ของเขา บางทีเพื่อนเก่าของเขาอาจอยู่ที่นี่เพราะเขาต้องการฝึกฝนที่นี่อย่างเงียบๆมิฉะนั้นแม้แต่หลิงเจียงฮานเพื่อนเก่าของเขาก็อาจไม่สามารถเอาชนะชายหนุ่มได้เมื่อเขาถึงจุดสูงสุดเมื่อเห็นว่าผู้บุกรุกออกไปหมดแล้วหัวใจของเจียงหยีมิงก็พองโตด้วยความภาคภูมิใจ ใบหน้าของเขาแสดงความภาคภูมิใจเช่นกันท้ายที่สุดเขาก็เอาชนะศัตรูได้อีกครั้ง นอกเหนือจากนั้นหากชายชราก่อนหน้าเขาต้องการเสริมสร้างความสัมพันธ์แบบร่วมมือกับเขา มันก็เป็นไปได้ เขาพิจารณาข้อดีและข้อเสียของสิ่งนี้อย่างรอบคอบอย่างไรก็ตามหลิงยุนเสกปัจจุบันต้องการเลือดสดแม้ว่าชายชราจะพอดูได้ ถ้าเขาสามารถรักษาชายชราคนนี้ไว้ในนิกายได้ เขาอาจจะช่วยเจียงอี้หมิงและนิกายของเขาได้ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้รอยยิ้มที่มั่นใจปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเจียงหยีมิงท้ายที่สุดนี่คือชัยชนะของเขาและหลิงยุนเสกหากชายชราเต็มใจช่วยนิกายของพวกเขาในการล่าสมบัติที่กำลังจะมาถึงเจียงอี้หมิงก็เต็มใจให้เขาเข้าร่วม เมื่อมาถึงจุดนี้เจียงหยีมิงเพียงแค่พยักหน้าและเดินไปที่ชายชราชายชราก็ยิ้มเช่นกันเขามองไปที่ชายหนุ่มตรงหน้าเขาและหัวใจของเขาก็เต็มไปด้วยอารมณ์ไม่รู้จบ เขาไม่คาดคิดว่าท้ายที่สุดแล้วโลกนี้จะเป็นของเด็ก พรสวรรค์ของเขายังไม่เลวนักแต่ก่อนที่ชายหนุ่มคนนี้จะมีพรสวรรค์ที่น่ากลัวเขาอาจถูกมองว่าเป็นขยะเท่านั้นเห็นได้ชัดว่าชายหนุ่มเพิ่งรั้งตัวเองกลับมาในตอนนี้จากผลงานของเขาในการต่อสู้ตอนนี้หากอีกฝ่ายต้องการฆ่าเขาตอนนี้เขาคงกลายเป็นศพไปแล้ว เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ชายชรารีบหยิบสิ่งของที่เขานำมาวางไว้ต่อหน้าเจียงอี้หมิงอย่างรวดเร็วจากนั้นเขากล่าวว่าผู้นำนิกายฉันมาที่นี่ครั้งนี้เพื่อหารือเกี่ยวกับเศษแผนที่กับคุณเจียงหยีมิงยิ้มเล็กน้อยชายชราคนนี้เพิ่งพูดอย่างหยิ่งยโสว่าเขาต้องการทำลายนิกายทั้งหมดของเขาแต่ตอนนี้เขาต้องการที่จะพูดคุยกับเขาอย่างเหมาะสมอนิจจาตามที่คาดไว้ในโลกนี้ตราบใดที่กำปั้นของคนเราแข็งแกร่งพอคำพูดของใครก็ย่อมมีน้ำหนักเมื่อนึกถึงสิ่งนี้เจียงหยีมิงก็รีบหยิบสิ่งของของเขาออกมาและวางไว้ข้างหน้าชายชราคนนั้น ฉันได้ยินบทสนทนาของคุณเมื่อกี้ถ้าฉันจำไม่ผิดคุณน่าจะชื่อหลี่หอหวูซวงใช่ไหมเขาเงยหน้าขึ้นและมองไปที่ชายชราซึ่งผมของเขาเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้ว ชายชราพยักหน้าและพูดว่าถูกต้องฉันชื่อลี่WU ชวงเจียงยีมิงโบกมือและพูดว่าผู้อาวุโสลี่ฉันได้รับแผนที่ที่ไม่สมบูรณ์แล้วและฉันคิดว่าคุณควรรู้ว่าแผนที่นั้นเกี่ยวกับอะไรไม่อย่างนั้นคุณคงไม่มาที่นิกายของฉันและเรียกร้องสมบัติที่อยู่ในแผนที่นั้นจากฉันใช่ไหมในเวลานี้ลี่ WU ชวงพยักหน้าและกล่าวว่าเหตุผลที่นิกายของฉันกังวลมากที่จะได้รับเนื้อหาของแผนที่ที่ไม่สมบูรณ์ก็คือมีเทคนิคการเพาะปลูกที่หายไปในนิกายของฉันเราไม่เคยพบตำแหน่งที่แท้จริงของเทคนิคการเพาะปลูกที่ทรงพลังอย่างยิ่งถ้าใครสามารถถอดรหัสได้อย่างสมบูรณ์พวกเขาจะได้รับความสามารถที่ทรงพลังอย่างยิ่งและถ้าการเดาของเราถูกต้องเทคนิคการเพาะปลูกนี้ถูกซ่อนอยู่ในอาณาจักรลับของราชาปีศาจตนนั้นเมื่อเจียงหยีมิงได้ยินสิ่งนี้เขาก็ขมวดคิ้วและพูดว่าคุณกำลังบอกว่าเทคนิคการเพาะปลูกที่คุณต้องการอยู่ในเศษซากของราชาปีศาจแต่คุณไม่ได้เพิ่งพูดว่านิกายของคุณต้องการเพียงส่วนที่เหลือของเทคนิคการเพาะปลูกนี้ลี่ WU ชวงพยักหน้าและพูดว่าใช่เรื่องราวทั้งหมดค่อนข้างซับซ้อนผู้นำนิกายถ้าคุณเต็มใจที่จะร่วมมือกับนิกายของเรางั้นวางดาบของเราและเข้าไปในห้องโถงใหญ่ของนิกายของคุณเพื่อสนทนากันคุณคิดอย่างไรบทที่209ความร่วมมือยังไงยอดเยี่ยมเมื่อได้ยินเช่นนี้เจียงหยีมิงไม่มีใจที่จะปฏิเสธท้ายที่สุดแล้วสถานการณ์ปัจจุบันค่อนข้างเป็นศัตรูกับเขาและเขาต้องการคนจำนวนมากขึ้นเพื่อช่วยเขาทำงานให้สำเร็จในครั้งนี้แม้ว่าตอนนี้ชายชราจะหยิ่งยโสมากแต่ตอนนี้เขาค่อนข้างกลัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาได้แสดงความแข็งแกร่งของเขาแล้วทัศนคติของชายชราอาจกล่าวได้ว่าดีขึ้นมากโดยพื้นฐานแล้วเขาใช้ความแข็งแกร่งของเขาเพื่อให้ได้รับความเคารพในตัวเองในหมู่นิกายเมื่อนึกถึงสิ่งนี้เจียงหยีมิงมีอารมณ์ที่ซับซ้อนในใจของเขาท้ายที่สุดนิกายของเขาถูกยั่วยุโดยชายชราอย่างไรก็ตามเพื่อผลประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองฝ่ายเขาตัดสินใจที่จะพักความขุ่นเคืองใจระหว่างพวกเขาไว้ก่อนและศึกษาปัญหาที่พวกเขาจะต้องเผชิญร่วมกัน เจียงหยีมิงต้อนรับชายชราที่ห้องโถงใหญ่ของนิกายของเขาและกล่าวว่า คุณควรยืนยันวันที่ราชาปีศาจตื่นขึ้นแล้วใช่ไหมลี่ WU ชวงกล่าวว่าไม่จริงแน่นอนหลายคนในนิกายของเราได้ยืนยันข่าวนี้แล้วแต่ในฐานะผู้ที่ต้องตัดสินใจเราต้องรับผิดชอบต่อทุกคนในนิกายของเราดังนั้นเราจึงไม่มีข้อพิสูจน์แน่ชัดว่าราชาปีศาจจะฟื้นคืนชีพในวันที่เราคาดไว้เมื่อได้ยินเช่นนี้เจียงอี้หมิงเกาหัวด้วยความอยากรู้อยากเห็นคุณหมายความว่าอาจมีความแตกต่างบางอย่างระหว่างวันที่ราชาปีศาจฟื้นคืนชีพกับวันที่นิกายของคุณอนุมานได้ถูกต้องลี่ WU ชวงพูดและสายตาของเขาจับจ้องไปที่เจียงหยีมิงในเมื่อคุณมั่นใจมากคุณต้องไขปริศนาของชิ้นส่วนแผนที่ได้แล้วเจียงยีมิงพยักหน้าและพูดว่าในเมื่อสิ่งต่างๆได้เกิดขึ้นแล้วฉันจะไม่ซ่อนมันจากคุณอีกต่อไปใช่แล้วฉันได้ถอดรหัสความลับของชิ้นส่วนแผนที่แล้วและเราได้ยืนยันเวลาและตำแหน่งของการฟื้นฟูที่ใกล้เข้ามาของราชาปีศาจแล้วเมื่อเป็นเช่นนี้เราจึงออกเดินทางไปด้วยกันได้คุณสามารถไปข้างหน้าและค้นหาสิ่งที่คุณต้องการในขณะที่ฉันสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของนิกายของฉันได้อย่างมากหลังจากพูดแบบนี้ทั้งสองคนก็เกือบจะตีกันท้ายที่สุดพวกเขาทั้งสองมีสิ่งที่ต้องการของกันและกันอาจกล่าวได้ว่าแผนที่นี้ไม่มีการพิมพ์ในทวีปนี้เจียงยีมิงควรเป็นคนเดียวที่มีชิ้นส่วนแผนที่เนื่องจากเขามีมันทำให้เขามีตัวเลือกไม่จำกัดไม่ว่าเขาอยากจะทำอะไรชายชราคนนี้ก็ต้องตกลงเมื่อมาถึงจุดนี้ลี่ WU ชวงหยิบแผนที่ยาวอีกอันในมือออกมาเมื่อเขาเห็นแผนที่ดวงตาของเจียงยีมิงก็สว่างขึ้นทันทีท่านผู้ดีชายชราผู้นี้มีสมบัติเช่นนี้หากข้าไม่นำเศษแผนที่ออกจากมือเจ้าคงเสียเวลากับข้าไปมากแล้วในการเจรจาใช่ไหมคำพูดของฉันควรจะเป็นความจริงใช่ไหมเจียงยีมิงกล่าวด้วยรอยยิ้มและรอยยิ้มที่น่าอึดอัดปรากฏขึ้นบนใบหน้าของลี่ WU ชวงเขาพยักหน้าและพูดว่าใช่ฉันเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี้นิกายของเราศึกษาเรื่องนี้มานานแล้วเมื่อมาถึงตอนนี้เราจะไม่ละทิ้งโอกาสใดๆอย่างแน่นอนเราต้องคว้าโอกาสที่เป็นไปได้ทั้งหมดเพื่อให้ได้เทคนิคการเพาะปลูกที่ควรเป็นของเราเมื่อได้ยินสิ่งนี้เจียงยีมิงส่ายหัวและพูดว่าทำไมคุณถึงบอกว่ามันเป็นของคุณอย่างแน่นอนถ้ามันดีจริงดีจริงฉันบอกได้เลยว่าตอนนี้ฉันกำลังมุ่งหน้าไปยังดินแดนลับของราชาปีศาจเพื่อรับสมบัติตราบใดที่มันเป็นสิ่งที่สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับนิกายของฉันได้ฉันจะไม่ลังเลเลยที่จะคว้ามันมาลี่ WU ชวงยิ้มและโบกมือไม่ไม่ไม่สิ่งนี้ไม่มีประโยชน์สำหรับคุณในมือของเราเท่านั้นที่สามารถแสดงความแข็งแกร่งที่แข็งแกร่งที่สุดได้ถ้ามันอยู่ในมือคุณคุณคงไม่รู้วิธีใช้มันด้วยซ้ำเจียงยีมิงยิ้มและพูดว่าเป็นไปไม่ได้คุณไม่ได้บอกว่าคุณเห็นมันตอนนี้เนื่องจากฉันได้รับความสำเร็จดังกล่าวตั้งแต่อายุยังน้อยหมายความว่าฉันมีความสามารถที่จะใช้ทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ฉันต้องการใช่ไหมไม่การแสดงออกของลี่ WU ชวงค่อนข้างอึดอัดแต่เขาก็ยังพยักหน้าอย่างช่วยไม่ได้แท้จริงแล้วเนื่องจากชายหนุ่มที่อยู่ก่อนหน้าเขาสามารถบรรลุความสำเร็จดังกล่าวได้ตั้งแต่อายุยังน้อยจึงต้องมีเหตุผลอยู่เบื้องหลังแม้ว่าตัวเขาเองจะถูกมองว่าเป็นผู้อาวุโสแต่ในโลกนี้ที่ความแข็งแกร่งคือกฎผู้คนให้ความสำคัญกับความแข็งแกร่งมากที่สุดถ้าใครอ่อนแอไม่ว่าใครจะมีอาวุโสแค่ไหนทุกคนก็ยังดูถูกคนคนนั้นลี่ WU ชวงพยักหน้าและพูดว่าดีมากในเมื่อคุณพูดแบบนี้ฉันจะให้คุณดูจากนั้นเขาก็หยิบบางอย่างออกมาจากแขนเสื้อและวางไว้ข้างหน้าเจียงยีมิงเจียงยีมิงสามารถเห็นได้ว่ามันเป็นคัมภีร์โบราณและสามารถบอกได้จากหน้าปกว่ามันเก่ามากจากนั้นเจียงยีมิงไม่ได้ยืนในพิธีและยื่นมือออกไปเพื่อเอื้อมมือไปหยิบศกรอไหลบนโต๊ะแล้วเปิดออกอย่างไรก็ตามทันทีที่มือของเขาสัมผัสคัมภีร์เขารู้สึกถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวจางๆเมื่อรู้สึกถึงสิ่งนี้เจียงยีมิงหยิบม้วนหนังสือขึ้นมาและเทพลังงานจิตวิญญาณในร่างกายของเขาลงไปเขาดื่มด่ำกับมนต์เสน่ห์ของคัมภีร์เป็นไปได้ไหมเขาเคยสัมผัสความรู้สึกนี้มาก่อนท้ายที่สุดเมื่อตระกูลดงที่อยู่เบื้องหลังดงมีมาที่หลิงยุนเซกพวกเขาได้ทิ้งม้วนหนังสือโบราณจำนวนมากไว้เบื้องหลังและเขาได้รับความรู้มากมายจากม้วนหนังสือเหล่านั้น เมื่อเจียงหยีมิงได้อ่านม้วนหนังสือเหล่านั้น เขาก็ได้สัมผัสกับความรู้สึกที่ลึกลับมากนี้ มันเหมือนกับว่าชายชราในสมัยโบราณกำลังพูดคุยกับเขาด้วยท่าทีที่สนิทสนมและน่าสนใจอย่างยิ่งดูเหมือนว่าคัมภีร์ของลี่ WU ชวงก็ค่อนข้างเป็นสมบัติเช่นกันเมื่อนึกถึงสิ่งนี้เจียงหยีมิงสแกนข้อมูลของม้วนกระดาษทั้งหมดอย่างรวดเร็วในใจของเขาแท้จริงแล้ว หลังจากอ่านม้วนคัมภีร์แล้วเขาก็มีความเข้าใจอย่างคร่าวๆว่าทำไมหลี่หอวูซวงจึงกล่าวว่าเทคนิคการเพาะปลูกนั้นใช้ได้เฉพาะคนจากนิกายของเขาเท่านั้น และหากมันตกไปอยู่ในมือของผู้อื่น พวกเขาอาจจะไม่สามารถเข้าใจได้มัน โดยธรรมชาติแล้วเขามีเหตุผลบางอย่างที่กล้าพูดคำเช่นนี้ เจียงหยีมิงพยักหน้าแล้ววางสกรอไหลกลับ เอาละในเมื่อเป็นเช่นนี้เราไปด้วยกันได้เราต่างก็ได้สิ่งที่เราต้องการ แต่ฟังนะในเมื่อวันนี้คุณมาที่นิกายของฉันเพื่อยั่วยุเรา คุณก็ไม่อาจเอาสมบัติไปได้เลยคุณเข้าใจที่ฉันหมายถึงไหม เมื่อลี่ WU ชวงได้ยินสิ่งนี้เขาก็พยักหน้าอย่างรวดเร็ว ตกลงตกลงตอนนี้คุณเป็นเจ้าภาพและฉันเป็นแขกสมบัติย่อมเป็นของคุณโดยธรรมชาติ ปรัชนี ตอนที่ 210 อนาคตใหม่ ในไม่ช้ากองกำลังทั้งสองก็เข้าสู่การสนทนาอย่างดุเดือด ต่อไปพวกเขาจะเข้าไปในซากของเทพอสูรและแย่งชิงมรดกที่ราชาปีศาจทิ้งไว้เป้าหมายของเจียงหยีมิงนั้นชัดเจน เขาต้องการที่จะรับมรดกทั้งหมดที่ราชาปีศาจทิ้งไว้ หากลี่ WU ชวงสามารถให้ความช่วยเหลือเขาได้มากกว่านี้เมื่อพวกเขาเข้าไปในซากของเทพเจ้าปีศาจเขาจะไม่รังเกียจที่จะแบ่งปันกับชายชรามากกว่านี้ ท้ายที่สุดชายชราได้กล่าวอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการเพียงเทคนิคการเพาะปลูกและส่วนที่เหลือจะเป็นของเจียงหยีมิงถึงกระนั้นเจียงหยีมิงก็ต้องระวังตัวท้ายที่สุดไม่มีใครรู้สถานการณ์ที่แท้จริงภายในซากศพของเทพปีศาจบางทีสิ่งที่มีประโยชน์อย่างเดียวนั่นคือเทคนิคการเพาะปลูก มีความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะหลอมสิ่งนี้ได้เช่นกัน ท้ายที่สุดม้วนหนังสือและต้นฉบับล้วนเขียนขึ้นโดยผู้คนหากผู้เขียนต้องการทำให้ผู้คนรังเกียจก็คงไม่เป็นปัญหาสำหรับพวกเขาที่จะสร้างสกรอไหลปลอมเพื่อทำเช่นนั้นดังนั้นเจียงหยีมิงจึงยังคงปกป้องชายชราเป็นอย่างดี เขาอยู่ในโลกนี้มานานแล้ว ถ้าเขายังเชื่อใจคนอื่นแบบไม่มีเงื่อนไข ผลลัพธ์อาจจะไม่ดีนักเจียงหยีมิงเข้าใจตรรกะนี้เป็นอย่างดีอย่างไรก็ตาม หากเขาสามารถได้รับประโยชน์มากขึ้นในอนาคตโดยร่วมมือกับชายชรา เขาก็ไม่รังเกียจที่จะร่วมมือกับชายชราต่อไป ราวกับว่าเขาได้เห็นความคิดของเจียงยีมิงแล้วลี่ WU ชวงพูดอย่างช้าๆว่าไม่ต้องกังวลเนื่องจากฉันได้บรรลุข้อตกลงกับคุณแล้ว ฉันจะทำตามเทคนิคการเพาะปลูกที่ฉันต้องการเท่านั้นส่วนที่เหลือเป็นของคุณทั้งหมดไม่จำเป็นต้องกังวลสมบัติที่บรรจุอยู่ในซากเทพอสูรสามารถกล่าวได้ว่าไม่มีที่สิ้นสุดตราบใดที่คุณสามารถได้รับมันไม่เพียงแต่คุณเท่านั้นแต่ความแข็งแกร่งของนิกายทั้งหมดของคุณจะสามารถพัฒนาได้อย่างทวีคูณโปรดเชื่อฉันแม้ว่าฉันจะมีอารมณ์ชั่ววูบแต่ผู้ฝึกฝนจะไม่พูดเรื่องไร้สาระในเมื่อเราบอกเรื่องนี้กับเจ้าแล้วจงเชื่อคำพูดของเราเถิดเจียงยีมิงมองไปที่เขาด้วยความดูถูกเหยียดหยามที่ซ่อนอยู่ พูดตามตรงเขายังไม่ไว้ใจชายชราท้ายที่สุดเขาเพิ่งพบชายชราคนนี้เท่านั้นนอกจากนี้พวกเขารู้จักกันผ่านการต่อสู้ก่อนที่พวกเขาจะนั่งลงอย่างสงบเพื่อพูดคุยเรื่องต่างๆพวกเขาได้ผ่านการต่อสู้ครั้งใหญ่เห็นได้ชัดว่ามันไม่เพียงพอสำหรับชายชราที่จะขโมยความไว้วางใจของเขาด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำอย่างไรก็ตามเจียงยีมิงไม่ได้เปิดเผยเขามองเพียงชายชราที่อยู่ข้างหน้าเขาและพูดช้าๆดีมากในเมื่อเจ้าพูดเช่นนั้นข้าจะไม่ติดตามเรื่องนี้ทีนี้เรามาศึกษากันเข้าสถานที่และสิ่งที่จะได้หลังจากเข้ามาในเมื่อคุณรู้ว่าเทคนิคการเพาะปลูกที่คุณต้องการอยู่ในนั้นคุณก็ควรรู้ด้วยว่าข้างในมีสมบัติอะไรอีกใช่ไหมลี่ WU ชวงซึ่งนั่งอยู่ข้างหน้าเขามองเข้าไปในดวงตาของเจียงยีมิงแล้วหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไปตามคาดของคุณไม่แปลกใจเลยที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ตั้งแต่อายุยังน้อยความคิดของคุณค่อนข้างพิถีพิถันแม้แต่ฉันเองก็ยังละอายใจอยู่บ้างในเมื่อคุณถามฉันจะแสดงให้คุณเห็นว่าซากของเทพอสูรมีอะไรอีกบ้างจากนั้นเขาก็เขย่าแขนเสื้อและลำแสงสีทองก็พุ่งออกมาในขณะนี้เจียงยีมิงยังคงระวังชายชราในความเป็นจริงหลิงยุนเสกทั้งหมดกำลังเฝ้าระวัง ท้ายที่สุดจากสถานการณ์ปัจจุบัน แม้แต่เขาเองก็ไม่อาจแน่ใจได้เต็มปากว่าอีกฝ่ายเป็นศัตรูหรือมิตร ดังนั้นไม่ว่าคำพูดของชายชราจะไพเราะเพียงใดเจียงหยีมิงก็ไม่กล้าที่จะเชื่อในสิ่งที่เขาพูด ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้แน่นอนว่าเขาต้องทำอย่างเต็มที่เพื่อให้ความก้าวหน้าของนิกายทั้งหมดเสร็จสมบูรณ์หากเขาพึ่งพาตัวเองตามลำพังมันก็ย่อมห่างไกลจากความเพียงพอถ้าเขาต้องการพัฒนาความแข็งแกร่งของนิกายทั้งหมดเขาต้องการสมบัติมากกว่านี้แม้ว่าระบบของเขาจะมอบสมบัตินับไม่ถ้วนให้กับเขาซึ่งพัฒนาตัวเองอย่างมากเช่นเดียวกับความแข็งแกร่งของนิกายของเขาแต่ก็ยังห่างไกลจากเป้าหมายของเจียงหยีมิง เป้าหมายของเขาคือสร้างนิกายของเขาให้เป็นกองกำลังที่ทรงพลังที่สุดในทวีป หากพวกเขายังคงพัฒนาตามจังหวะปัจจุบันแม้ว่าความก้าวหน้าของพวกเขาจะรวดเร็วแต่ก็ยังมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างตำแหน่งปัจจุบันของพวกเขาและกลายเป็นหนึ่งในกองกำลังที่ทรงพลังที่สุดในทั้งทวีปเมื่อนึกถึงสิ่งนี้อารมณ์ของเจียงอี้หมิงก็ยิ่งซับซ้อนมากขึ้นซากศพของเทพปีศาจเป็นโอกาสสำหรับเขาอย่างแน่นอนและชายชราคนนี้กำลังบอกว่าเขาสามารถช่วยเขาได้จากสถานการณ์ปัจจุบันอีกฝ่ายดูเหมือนจะเข้าใจสถานการณ์ภายในซากศพอยู่บ้าง ด้วยเหตุนี้เขาจึงสามารถร่วมมือกับหลี่หอหูซวงได้ในขณะนี้ด้วยเหตุนี้ทั้งสองจึงเริ่มสื่อสารกันทันทีและขณะที่พวกเขาทำเช่นนั้นพวกเขาก็ค่อยๆลดการป้องกันลงในกระบวนการนี้ลี่ WU ชวงเข้าใจคร่าวๆว่าหลิงยุนเซกไม่ใช่สิ่งที่เขาจินตนาการไว้อย่างแน่นอนเขาเคยคิดว่ามันเป็นเพียงนิกายเล็กๆที่อาศัยเทคนิคนอกรีตบางอย่างเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งอย่างรวดเร็วแต่ในความเป็นจริงมันเป็นนิกายที่มีความแข็งแกร่งอย่างแท้จริงดังนั้นลี่ WU ชวงจึงลดการป้องกันลงและเริ่มสนทนาอย่างมีความสุขกับเจียงหยีมิง สาวกของหลิงยุนเซกและสาวกที่ลี่ WU ชวงนำมาทั้งหมดมองหน้ากันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมอาจารย์ของพวกเขาถึงกลายเป็นแบบนี้ในตอนนี้ต้องรู้ว่าทั้งสองฝ่ายรู้จักอารมณ์ของอาจารย์เป็นอย่างดีเนื่องจากพวกเขาถูกทำร้ายและรังแกพวกเขาจะปล่อยมันไปได้อย่างไร อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้นเจียงหยีมิงจะใช้ความแข็งแกร่งของเขาเพื่อพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าเขาเป็นผู้ปกครองคนเดียวของโลกนี้ท้ายที่สุดเขาเป็นผู้อพยพด้วยระบบเขาคือผู้ถูกเลือกหลังจากพูดคุยกันเป็นเวลานานเจียงหยีมิงก็จัดสถานที่ให้ลี่ WU ชวงอยู่จากนั้นพวกเขาจะเข้าไปในซากศพของเทพอสูรด้วยกันและเผชิญกับอันตรายที่ไม่รู้จักเมื่อคิดถึงสิ่งนี้แม้ว่าเจียงหยีมิงจะยังคงรู้สึกไม่สบายใจและงงงวยอยู่บ้างแต่เขาเชื่อว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นจะไม่เป็นปัญหาสำหรับเขาตอนนี้เขาแค่ต้องรอให้ถึงวันนั้นหลังจากที่เจียงหยีมิงใช้เวลาทั้งวันพูดคุยกับลี่ WU ชวงเขาก็กลับไปที่บ้านของเขาและเริ่มทำสมาธิ เอาละทุกอย่างถูกตัดสินแล้วการต่อสู้ในวันนี้ทำให้ผู้คนนับไม่ถ้วนทั่วทั้งทวีปรับรู้ถึงความแข็งแกร่งของเขาบางครั้งไม่มีใครกล้ามารุกรานนิกายของเขาต่อไปเขาสามารถทุ่มเทพลังทั้งหมดที่มีให้กับเรื่องนี้เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เจียงหยีมิงหายใจเข้าลึกๆและเข้าสู่สภาวะเข้าฌานกระนั้นจิตใจของเขาก็ยังไม่สามารถผ่อนคลายได้ท้ายที่สุดเขากำลังจะเผชิญกับความท้าทายที่รุนแรงยิ่งกว่าเขาสงสัยว่าผลลัพธ์ของการท้าทายนี้จะเป็นอย่างไร ทุกอย่างไม่เป็นที่รู้จักแต่เขามั่นใจมากว่าด้วยระบบนี้เขาจะสามารถสร้างหลิงยุนเซกให้เป็นกองกำลังชั้นนำของทวีปพลังงานทางจิตวิญญาณได้อย่างแน่นอน